สวัสดีค่ะ มาแล้วจ้ามาแล้วมาพร้อมครีมนะคะครีมแก้ฝ้านะคะทาก่อนนอนหน้าจะได้ขาวๆสวยๆนะคะ ดูซิว่ายายชมพูทำยังไงไหม หน้าเริ่มดีขึ้นแล้วนะจะบอกให้ ใส่ตรงนี้ไปเลยหยดไปเลยหยดปิ้งปิ้งไปเลยทาคอไปด้วยนะคะหยดปิ้งปิ้งไปเลยค่ะ <laughs> แล้วสแมนตันนะคะ ลูบขึ้นไปเลยค่ะ อันนี้มันเป็นครีมแบบว่า ครีมทำให้หน้าขาวหน้าสวยหน้านิ่มนะคะ แก้ฝ้านะคะ ครีมแก้ฝ้าหน้าขาวหน้านิ่ม หน้าสวยมันจะซึมซับเข้าไป ก่อนนอนเราก็ต้องเสริมสวยก่อนนะคะทาก่อนนอนนะคะ ทาเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะยายภูเป็นฝ้าไง ทาไปทามาเดี๋ยวฝ้าก็หายถ้าอยากสวยนะคะอยากสวยใครอยากสวยเชิญเข้ามาหายายชมพูได้เลยนะคะมีแฟนคลับเขียนเมสเสจเขียนไอ้ข้อความหายายชมพูเยอะมากเลยยายอยากได้ใช้ครีมที่ยายใช้จัง ถ้าจะดีเนาะอย่าพึ่ง อย่าพึ่งนะคะรอให้ยายใช้ดีก่อนเนี่ยติดตามยายชมพูแล้วก็จะได้รู้ว่ายายชมพูเป็นฝ้าแล้วก็ใช้ครีมตัวนี้มันดีจริงไหมค่อยว่ากันนะคะมีแฟนคลับเขียนเข้ามาเยอะมากเลยตอบคอมเมนต์ไม่ทันเลยค่ะ ตัวที่สองนะคะตัวนี้ใช้แบบว่าให้หน้าเด็กลง10 ปีนะคะแก้ลดรอยย่นเหี่ยวตีนกานะคะ <laughs> พูดผิดพูดถูกนะคะแล้วแต่เธอนะคะ <laughs> หยอดลงไปเลยค่ะ ทำให้หน้าเด็ก ทำให้หน้าเด็กหน้าใส นะคะทำให้หน้าเด็กหน้าใส ใช้ไปเลยนะคะโอ้ยหยดหยดย้อย เดี๋ยวหยดคอก่อน หยดคอนะคะ ลูบลงมาเลยค่ะคอจะได้ไม่เหี่ยวไง คอได้ไม่เหี่ยวหน้าได้ไม่เหี่ยว รีวิวให้ดู ว่าเนี่ยของแท้อะไรเงี้ย วิธีรีวิวสินค้านะคะต้องเอาแบบว่าที่เราเป็นแบบว่าเป็นฝ้าจริงๆนะคะมารีวิวสินค้านะอุ้ยไหม ช่างมันปล่อยมัน ต้องแบบเอาคนหน้าแบบหน้าเป็นฝ้าจริงๆมารีวิว มันถึงจะได้ผลไง จะรู้ว่าครีมเราใช้ดีเราไม่ได้หลอกไม่ได้ลวงไงใช่ไหม เนี่ยใช้ไปเลย ลูบไปเลยเอามือหลังมือลูบเนี่ยมันได้หลังมือเราจะได้ไม่ต้องเหี่ยวด้วยไงเนี่ย หน้าเลี่ยมมุ้งๆเลยเห็นไหม เดี๋ยวมันก็จะซึมซับมันซึมซับเข้าอย่างดีเร็วมากเลยซึมซับอ่ะจะบอกให้ ซึมซับแล้วหน้านิ่ม หน้านิ่มมากเลยนะคะการันตีค่ะการันตีแต่เรื่องฝ้ายังไม่ได้การันตีเท่าไหร่นะรอดูก่อน มีแฟนคลับเขียนคอมเมนต์มาว่าใช้ครีมแก้ฝ้านี่นะ ประมาณอาทิตย์หรือ2 อาทิตย์มันก็จะเห็นผลยาย หรือเดือนหนึ่ง2 เดือนก็จะเห็นผล ถ้าไม่เห็นผลก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเนาะไหม ไม่เห็นผลก็โยนทิ้งเข้าป่าไหม แต่ยายภูคิดว่าน่าจะเห็นผลอยู่เพราะมันแบบว่ามันรู้สึกดีนะคะมันรู้สึกแบบว่าดีมากเลยนะจะบอกให้ รู้สึกแบบนิ่ม นิ่มนวลฉวนสไล ทาก่อนนอนนะคะทุกวันนะคะ ทาตอนเช้าตื่นเช้ามาอาบน้ำ ก็มาทา ไม่ต้องกลัวมันหมดหรอกค่ะหมดแล้วก็ซื้อมาใช้ใหม่ ถ้าอยากสวยนะ ไม่ต้องไปขี้ถี่มันนะ ใช้ไปเลยแต่ถ้าแบบว่าถ้าหน้าเราหายอ่ะแบบฝ้ามันจางลงมันหายแล้วจริงๆอ่ะเราก็ใช้ไปเนี่ยใช้ไปเรื่อยๆไม่ต้องหยุดใช้ไปเรื่อยๆจนกว่าแบบหน้าเราจะแบบว่าสุดยอดเลยนะ เสียงนี่ เสียงตู้เย็นมันทำน้ำแข็งไงน้ำแข็งมันหล่นลงถัง นะ สุดยอดเลย ไม่แสบหน้านะสบายมากเลย แล้วก็ตัวนี้เป็นครีมทาฝ้าโดยเฉพาะนะคะตุ้ยไปเลยค่ะตุ้ย ตุ้ยเหมือนเราตุ้ยปลาร้าเนี่ยค่ะเห็นไหมเหมือนเราจ้ำแก้วตุ้ยปลาร้าตุ้ยเลยเนี่ยเห็นไหม ตุ้ยตุ้ยทาไปเลยนะคะ ครีมมันเย็นมากเลยยายบัวแช่ตู้เย็น แช่ตู้เย็นไงมันเย็น ไม่ใช่ไปใส่ช่องแช่แข็งนะเอาใส่ตู้เย็นไว้ นะมันจะได้เย็นไงมันเย็นมันแบบมาโดนหน้าเรามันเย็นมันชุ่มชื้นไง ใส่ตู้เย็นไว้ ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ถ้าคนไหนอยู่เมืองไทยไงอากาศร้อนๆเนี่ย เราใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้มันจะได้เย็นๆขนาดยายภูอยู่ต่างประเทศอากาศมันเย็นไงยายภูก็ใส่ตู้เย็นไว้ ใส่ตู้เย็นไว้มันแบบว่ามันเย็นเวลามาโดนหน้าเรามันเย็นชุ่มชื่น ชุ่มชื่นจริงๆไม่แสบนะจะบอกให้ถ้าใครคนไหนใช้อยู่นะ ไม่แสบการันตี 100% ไม่แสบหน้าแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะไม่เหนียวจะบอกให้ มันซึมซับเข้าอย่างดีเลยไม่เหนียวไม่แสบ ไม่ระคายเคืองผิว ไม่แพ้ เชื่อสิถ้ายายชมพูไม่แพ้ไม่มีใครแพ้ ถ้าไม่ท้องนะ ถ้าไม่ท้องไม่แพ้ ยายชมพูไม่แพ้เพราะยายชมพูไม่ได้ท้องก็เลยไม่ได้แพ้ไงเห็นไหม จริงๆนะยายภูเป็นคนแพ้ง่ายไงมันติดอยู่ในมือเนี้ยเราก็ทาเนี่ยเห็นไหมนี่ยายภูเป็นคนแพ้ครีมแพ้ครีมง่ายแต่ครีมนี้ไม่แพ้ การันตีได้เลยนะไม่โกหกไม่แพ้ ถ้าแพ้มันจะขึ้นผื่นยายภูจะรู้ไงเพราะยายภูสังเกตหน้าตัวเอง ไม่แพ้การันตี 100% ไม่โกหกเชื่อถือได้ ยายภูไม่เคยโกหกเชื่อถือได้ ถ้าว่าดีก็ดีถ้าว่าไม่ดีก็ไม่ดีแต่ว่าครีมตัวนี้เนี่ยเรื่องของแบบว่าหน้านิ่ม หน้าแบบว่าหน้านิ่มทำให้หน้าเราเนียนแบบว่าใสแบบว่าไม่ระคายเคืองผิวเนี่ยดีการันตี 100% นะแต่ว่ายังอยากให้ฝ้าหายขาดนี่ยายภูยังไม่ทราบ ยายชมพูไม่การันตีนะเรื่องฝ้านะแต่ว่าต้องรอดูเพราะยายภูได้ใช้ครั้งที่5นี่5ครั้งนี้ยายภูจะรีวิวให้ดูทุกวันนะแฟนคลับคนที่ติดตามยายภูจะรู้ว่ายายชมพูใช้มาจะกี่ครั้งแล้ว นะ ยายภูใช้มาได้กี่ครั้งแล้วใช้ทุกวันหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ถ้าคนไหนแบบว่าใช้อยู่ก็ไม่ใช้ทุกวันก็ได้ถ้ายุ่งไง ถ้ายุ่งไม่ค่อยมีเวลางี้ก็ไม่ต้องใช้ทุกวันแต่ว่าก่อนนอนเราก็ต้องอาบน้ำเราก็ต้องใช้อยู่แล้วเนาะไหมทาครีมเนี่ย ก่อนนอนทุกคืนก็ต้องอาบน้ำนะคะเห็นไหมสบายมากเลยค่ะ แล้วมันก็จะซึมซับเข้าไปเห็นไหมซึมซับ อย่าลืมนะคะใช้ทุกวันตอนเช้าตัวนี้แล้วก็ตอนเย็นก่อนนอนนะคะแล้วก็ตัวนี้ด้วยนะคะตอนเช้าตอนเย็นก่อนนอนนะคะแล้วก็ตัวนี้ตัวทาฝ้าโดยเฉพาะค่ะทาฝ้าโดยเฉพาะตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะอย่าลืมค่ะ อ๋อเขาเรียกว่าผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะเจอกันพรุ่งนี้นะคะ